โลกมีความสำราญทั้งระทมอุรา โลกที่เราหวังมาฟังชีวาจีรัง รวมพลังและแรงใจสร้างโลกเราให้แจ่มใสนี่คือโลกของเราทุกคน โรตารีเอื้ออารีกัน จิตผูกพันช่วยกันเต็มใจ โรเทเรียนสัมพันธ์จริงใจเราจะอยู่ร่วมกัน
ชาวโรแทเรียนคือผู้มีสัญลักษณ์และเป็นตัวอย่างในการเสาะแสวงหาความก้าวหน้าและความมั่นคงแห่งมนุษยธรรม โดยหน้าที่อันแสนหนักของท่านทุกๆคน ซึ่งมีธุรกิจและวิชาชีพแตกต่างกันหันมาร่วมมือประสานกัน โดยความพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะหาวิถีทางและความมุ่งหมายอันพึงปฏิบัติ เพื่อแก้ปัญหาซึ่งมาเผชิญหน้าเราในยุควิกฤตการณ์เช่นนี้ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า องค์อุปถัมภ์สโมสรโรตารี สโมสรโรตารีแห่งแรกในประเทศไทย ได้รับการก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ณ พระราชวังพญาไท ปัจจุบันคือ โรงพยาบาลพระมงกุฎ ถนนราชวิถีกรุงเทพมหานคร โดยพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ได้ทรงรับเป็นนายกก่อตั้งสโมสร เรียกชื่อว่า สโมสรโรตารีกรุงเทพ ต่อมาอีก สี่สิบสี่ ปี สโมสรโรตารีศรีราชา เริ่มก่อตั้งขึ้นโดยสโมสรโรตารีชลบุรี เป็นพี่เลี้ยงจัดการชุมนุมสมาชิก โดยมีสมาชิกจากสโมสรต่างๆของกรุงเทพมหานคร มาร่วมประชุมกันอย่างคึกคัก สโมสรโรตารีศรีราชา ได้รับมอบสารตราตั้งเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยมีงานสถาปนาคณะกรรมการบริหารชุดก่อตั้ง ณ โรงแรมไฮแอทพัทยาพาเลส มีท่านผู้ว่าการภาค สามสามศูนย์ ขณะนั้น หม่อมราชวงศ์พัฒนชัย ชัยยัน เป็นผู้ให้เกียรติมอบสารตราตั้ง และมีดอกเตอร์อเนกสิงหโกวิน เป็นนายกก่อตั้งสโมสร นำมาซึ่งความอิ่มเอิบภูมิใจต่อสมาชิกสโมสรโรตารีศรีราชาเป็นยิ่งนัก สโมสรโรตารีศรีราชา สังกัดอยู่ในเขต สี่ ของภาค สามสามสี่ศูนย์ โรตารีสากล โดยมีรายนามนายกสโมสรดังนี้